Hmm, do you have a moment? And this very
สวัสดีค่ะ พบกับครัวตามใจคุณสาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตามใจคุณสามานำเสนอเมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อยนะคะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวค่ะ นั่นก็คือข้าวผัดกุ้งค่ะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำข้าวผัดกุ้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็เริ่มจากข้าวสวยนะคะ ตามด้วยกุ้งสดค่ะ และต่อไปนะคะก็เป็นไข่ไก่สองฟองค่ะ กระเทียมสับค่ะ มะเขือเทศและแครอทเราก็จะหั่นเป็นเต๋านะคะ ต้นหอมซอยปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หอมหัวใหญ่เราก็หั่นเป็นเต๋าค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำมันพืชค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ
You, I know
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำแครอท มะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ใส่ในข้าวนะคะ
something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right.
ต่อไปนะคะ เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in
พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ
You know it feels alright, alright, alright.
พอใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วนะคะ เราก็จะร่อนน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะค่ะ
Uh, yeah.
หลังจากนั้นใส่กุ้งสดลงไปผัด
Can you see the vision?
เลยค่ะ
Everything in this world will be okay.
ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ
Can we be together all
แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
I know you feel this
พอผัดกุ้งเกือบสุกแล้วนะคะ
just
ก็ตักออกแยกไว้ก่อนค่ะ
reaching for something.
พอตักกุ้งออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองค่ะ
Right here, you just be vibing,
หลังจากนั้นยีไข่ให้กระจายค่ะ
something within you. Nights in California,
ยีไข่ให้กระจายแล้วก็กลับไข่นะคะ
yeah, right.
ผัดไข่ให้สุกค่ะ
Colored sky.
เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you.
ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ
You know it feels alright,
และซอสฝาเขียวนะคะ
alright, alright.
แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
Tonight, all tonight, yeah.
ผัดไข่เริ่มสุกและแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ
And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel
หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
way? Mm,
ข้าวเหลืออีกนิดนึงแล้วก็ ใส่ข้าวลงไปผัดให้หมดเลยนะคะ
can you see the vision?
ผัดคลุกเคล้าให้เข้า กันต่อค่ะ
Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something
หลังจากผัดได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะ ใส่กุ้งที่เราผัดแยกไว้ลงไปค่ะ
within you.
แล้วก็ผัดคลุก
I know you feel this movement right here.
เคล้าให้เข้ากัน ต่อค่ะ
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, flying
หลังจากผัดได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะมาชิมรสชาติดูค่ะ
colored skies.
หลังจากชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติยังขาดเค็มอยู่ค่ะ เราก็จะเพิ่มซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวและน้ำปลาลงไปค่ะ
All of you. You know it feels alright, alright,
หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
alright. Uh, yeah.
และชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่เราเติมเพิ่มเข้าไปรสชาติได้แล้วยัง
Everything in this world will be okay. Can we be together all the way?
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something
พอรสชาติได้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วใส่ หอมซอยลงไปค่ะ
within you. I know you feel this movement right here.
แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้า กันนะคะ
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, touching
ข้าวผัดกุ้งง่ายๆของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
yeah, right by sunset colored sky.
กลิ่นหอมมาก เลยค่ะ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright,
เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ
alright,
ข้าวผัดกุ้งหอมๆ
alright,
น่าทานมากเลยค่ะ
Mm. Tonight, all tonight,
ข้าวผัดกุ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
yeah.
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ